สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบนะครับผมให้หัวข้อว่าอย่าอยู่สันโดษไร้เพื่อนบ้านนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทอดทิ้งมิตรของเจ้า มิตรของบิดาเจ้าและอย่าไปที่เรือนพี่น้องของเจ้าในวันยากลำบากของเจ้าเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ห่างไกล ประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สามเนี่ยนะครับเข้าใจง่ายมากนะครับคืออย่าทอดทิ้งมิตรของเจ้าและมิตรของบิดาเจ้าอันนั้นเข้าใจไม่ยาก ประโยคที่สามก็เข้าใจไม่ยากครับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ไกลแต่ประโยคที่สองนี่สิครับที่บอกว่าอย่าไปเลือนพี่น้องของเจ้าในวันลำบากยากเย็นของเจ้านั่นหมายความว่ายังไงเรามาดูด้วยกันครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเพื่อนของเราและเพื่อนของพ่อเราเนี่ยนะครับอย่าทิ้งไปเราอย่าทิ้งคนประเภทนี้ทั้งเพื่อนเราทั้งเพื่อนของคุณพ่อนะครับประโยคแรกเนี่ยทำให้เราเห็นถึงพันธมิตรที่ดี นะฮะพันธมิตรที่เรามีต่อเพื่อนของเรา ดาวิดไม่ทิ้งโยนาธานโยนาธานไม่ทิ้งดาวิดเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและกันขณะเดียวกันโซโลมอนไม่ได้ทิ้ง พ่อของ ฮีรามซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อมันส่งผลให้งานของโซโลมอนในด้านการค้านั้นรุ่งเรืองไปนั่นเนื่องจากว่าโซโลมอนนั้น ได้ให้เกียรติเพื่อนของคุณพ่อตรงกันข้ามเรโหโบอัม ราชโอรสของโซโลมอนไม่ได้ให้เกียรติสำหรับบรรดา ที่ปรึกษาของโซโลมอนหรือราชบิดาของพระองค์เนี่ยนะครับก็เป็นเหตุให้ตัวเองต้องเสีย สิบเผ่าไปในคราวเดียวนั่นเนื่องจากไม่ได้ให้เกียรติ พ่อเพื่อนของพ่อนั่นนั่นเองเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทอดทิ้งมิตรของเจ้า และมิตรของบิดาเจ้านั่นคือประการที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้านดีๆจงผูกพันกับเขาไว้ พระคัมภีร์ว่าอย่าทอดทิ้งแต่ไม่ใช่ไม่ทอดทิ้งเท่านั้นนะครับแต่อยู่ใกล้ๆกับเขาพระคัมภีร์ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ก็ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ไกลดังนั้นเองเนี่ยนะครับในความหมายตอนหนึ่งก็คือเราต้องทำยังไงกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ล่ะครับเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นคนดี ผมมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับน่ารักมาก ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับแต่น่ารักมากจริงๆครับเขาคอยดูแลนะครับแล้วมีใครที่ปีนเข้ามาในบ้านเขาจะคอยรายงานให้นะครับคอยเป็นหูเป็นตาให้เรามีเพื่อนบ้านแบบนี้โอ้โหน่ารักมากทีเดียวครับดังนั้นเองเนี่ยเรามีเพื่อนบ้านที่ดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับสุดยอดแต่ขณะเดียวกันครับบ้านข้างๆก็มีอีกหลังหนึ่งครับโยนขยะมาทุกวันเลยอย่างนี้ไม่เอานะครับการที่ทำทำอยู่ผูกพันกับเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับผูกพันกันไว้โยนของไปเพื่อเขาจะได้พูดคุยกับเรานะด่ากันไปด่ากันมานะครับแต่ผมไม่ได้ด่ากับเขานะครับนะฮะปล่อยเขาทิ้งกันไปนะแต่ว่านั่นแหละครับ ยังไงก็ต้องขอร้องครับว่าอย่าทำแบบนั้น ประการที่สามครับก็คือเพื่อนบ้านอาจสำคัญกว่าพี่น้องที่อยู่ไกล เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้สำคัญกว่าพี่น้องที่อยู่ไกล หมายความว่าอย่าดั้นด้นไปยังบ้านพี่น้องของเรา ขณะที่เรากำลังลำบากอยู่ไปหาพี่น้องของเราที่กรุงเทพนู่นนะครับ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องดั้นด้นไปขนาดนั้นนะครับ เราแค่ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาพูดนะฮะ เดี๋ยวนี้การสื่อสารก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ยังไงก็ตามการที่เรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้คอยช่วยเหลือนะครับ บางคนมาจากต่างประเทศ ญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ก็ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ไกล ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะผูกพันกับเขาไว้นะครับ ในสุภาษิตบทสิบแปดข้อยี่สิบสี่บอกว่ามีเพื่อนที่แซงทำเป็นเพื่อน แต่มีมิตรบางคนใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง อันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับพี่น้องบางคนไม่ค่อยใกล้ชิดกัน แต่มีเพื่อนบางคนเอาใจใส่สนใจดูแล สัตย์ซื่อกับเราช่วยเหลือเราตลอดเวลานะครับนะฮะดังนั้นเองนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำคือ หว่านสิ่งที่ดีให้กับคนที่อยู่ใกล้ๆเรา ที่เขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือเราจะรับพรเมื่อเราเจอวิกฤตการณ์เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ก็ดีกว่าญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกล พระเจ้าอวยพรครับ